สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านหนองฮี ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ฝนตก น้ำกระหงทางยางทางหยังกัน อันตรายเด้อครับ แบบนี้อันตรายไอ้เวลาเดินทางครับเราต้องเบิ่งเกิบ เกิบเราใส่ไปโดนๆครับนะครับ มันก็สิหมดดอกยางครับ ยางไปก็สิมื่นหัวล้มหัวหยังก็เฮ็ดให้ ไอ้เราได้รับบาดเจ็บอันตรายได้ครับมื้อนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดให้ครับเกิบที่มันหมดดอกยาง เราสิฟื้นคืนชีพให้มาใช้ได้เหมือนคือจั่งเราซื้อมาใหม่ครับ วิธีแรกครับ คัตเตอร์ กรีดครับ วิธีที่สองครับ ใบเลื่อยครับ ที่ต่อไป ลูกหมูครับ วิธีต่อไปครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถชุบชีวิตเกิบเก่าเกิบร้างที่หมดลายหมดดอกให้กลับมาใช้งานในฤดูฝนอย่างปลอดภัยเฮ็ดให้การเดินของเราบ่มื่นอีกสำหรับผู้ใดมีวิธีดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหรือแนะนำกันมาก็ได้สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ